ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว สุรินทร์ที่เคารพทุกท่าน กับผมนายนิรันดร์ กัลยาณมิตรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็ขออนุญาตเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์ทุกท่านนะครับได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ในวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับที่จะถึงนี้ ที่หน่วยเลือกตั้งของท่านนะครับซึ่งท่านอาจจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ใบแรกนะครับก็จะใช้เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ สำหรับใบที่สองนะครับก็จะใช้เลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับบัตรเลือกตั้งแต่ละใบนั้น สามารถเลือกผู้สมัครได้หนึ่งคนนะครับดังนั้นบัตรบัตรหนึ่งใบเนี่ยก็จะกาได้หนึ่งเบอร์นะครับอันนี้ก็คงจะ มีการซักซ้อมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มีความสำคัญ ต่อการพัฒนาบ้านเมือง ดังนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสุรินทร์ในการ บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับสวัสดีครับ